ต้องมาจับจองพื้นที่
อ๋อ
ครับเป็นไงครับ
น้องๆเป็นตัวแทน
ฝากข่าวเยอะๆเลยนะครับ
น้องโกจะเป็นจัดการด้านเป่า
ของโซมีเพจด้วยใช่ไหม
มีครับ
ฝากช่วยกันดันหน่อย
ครับครับ
จะได้ วิ่งกันเร็วๆเพราะจริงๆตั้งใจสองรอบ
ได้แล้ว
อืม
sorry งั้นเรื่องขออนุญาตเรื่องมาเลยครับ
ครับ
อ่ะที่มาที่ไปของการรวมตัวของการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับมายังไงฮะ
ทางนี้ครับทางนี้เลย
ก็น่าจะเป็น ถึงเวลาที่ที่ หลายคนอยากให้มีมั้งครับ คือในในความเป็น Soul After Six วงเดียวเนี่ยมันก็เราเราก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดครับ แล้วก็เอ่อทางเอ่ออีกหลาย ๆ ฝ่ายที่ที่เห็นเห็นความสำคัญของวง แล้วก็ เรียกวงเรามาเล่นมาเล่นเป็นคอนเสิร์ตมาเป็น Soul After Six Story ครับ
ทำไมถึงเลือก Soul After Six ครับ
ก็ อันนี้ต้องต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับของ เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็ Phoenix นะครับ เราเลือกโซเพราะว่า โซเนี่ยเป็นตำนานอยู่แล้ว นะครับ ก็มีแฟนเพลงที่คอยติดตามอยู่ ผมเองเนี่ยก็ได้ติดตามเพจ Soul After Six มาตลอด ก็มีแฟนคลับอยู่ประมาณ สองแสน กว่าคนเลยนะครับ ก็ คิดว่าเราน่าจะมีศิลปินดีๆ ที่เป็นตำนานนะครับ ที่ทุกคนอยากจะฟัง มาจัดที่นี่ เพราะว่า Phoenix เราเองเนี่ยเราพร้อมมากนะครับ เราทำ grand ballroom สำหรับไว้รองรับการจัดคอนเสิร์ตโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดคอนเสิร์ตต่างประเทศ สอง ครั้ง นะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าจะไม่ผิดของ Soul After Six จะเป็นคอนเสิร์ตแรกที่เป็น
วงวงไทยว
งไทยใช่
วงไทยวงแรก
วงแรกแล้วก็ จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของฮอลล์เรานะครับ ที่มีความอลังการอันนี้มั่นใจ แล้วก็ระบบแสงสีเสียงที่ทุกคนจะต้องตะลึงแน่นอนว่า มีความยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเราใช้มาตรฐานระดับโลกนะครับ เรามีทางทีมแจ็คซาว ที่เป็น consult เรานะฮะวางระบบแสงสีเสียงทั้งหมดในฮอลล์นี้นะครับ
นั่นแสดงว่าที่นี่ก็สถานที่ตอบโจทย์สำหรับการจัดคอนเสิร์ต
ใช่ครับ เรามั่นใจว่าเราพอมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ คือฮอลล์ของเราเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตร เรา ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็ก ผมว่าไซส์ประมาณนี้สำหรับแฟนคลับ ยิ่งของ Soul After Six เนี่ยผมว่ารองรับได้นะฮะ เราก็ยังมีโซน วี ไอ พี ที่เป็น balcony นะครับสำหรับ วี ไอ พี จริงๆ ที่ต้องการความเป็น private ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ในทุกคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะ pairing กับอาหารที่เรามีอาหาร อ่าคือด้วยความที่ฟินิกซ์เนี่ย เราเป็นศูนย์กลางทางด้านอาหาร เราเป็น food wholesale hub เราเป็นศูนย์รวมความอร่อยที่อยู่ใจกลางเมืองย่านประตูน้ำซึ่งเป็นย่านที่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เป็นย่านธุรกิจที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ด้วยความที่เราเองเป็นตำนานของตึกนี้นะฮะ เราก็ยินดีที่ที่จะต้อนรับทุกๆท่านนะครับ แล้วเราคิดว่าเราพร้อมนะครับครับผม
อย่าง Soul After Six เองห่างหายเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้นานกี่ปีแล้วครับ
โอ้โหกี่ปีนะปอง
ตั้งแต่คอนตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายก็น่าจะประมาณหกปีแล้วครับ
อ่าฮะ หกปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับกับการจะต้องมารื้อฟื้นเพื่อขึ้นเวทีใหญ่ๆกันอีกครั้งสำหรับ
ใช่ก็ อ๋อก็
Soul After Six
ก็ก็ก็ความสนุกครับ
อ่าฮะ
เป็นความสนุกครับ เราได้เจอกับพี่ๆนักดนตรีใน Soul After Six Family นะครับอ่า Soul After Six ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับ
อ่าฮะ
เรายังมีทีมงานเบื้องหลังอีกเยอะเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะที่จะเอ่อนำเสนอดนตรีออกไปกับเรา ก็เนี่ยแหละครับ ได้มาเจอกันมีมีความรู้สึก happy ครับ ทุกๆคนเฝ้ารอคอนเสิร์ตครั้งนี้อยู่ครับ
มีการเตรียมความพร้อมกันยังไงฮะในการที่จะแบบกลับกันมา
ซ้อมซ้อมกันหนักมากครับ ซ้อมกันหนักทำการบ้านกันหนักมากครับ ทั้งเพลงของพวกเราเอง แล้วเพลงของน้องนกที่เป็นแขกรับเชิญด้วยครับ
อ่าฮะ
แสดงว่าเจอกันแล้วคือไฟมันติดเลยไหมคือมันไม่ต้องแบบจูนกันนาน
ครับผม ผมเชื่อว่ามันติดก่อนเจอกันอีกครับ
อ่า
อ๋อ
<laughs> ครับผมครับใช่
แฟนๆจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างคะ
ผมอ่าถ้าถ้าเป็นเรื่องการทำเพลงเนี่ยเรา rearrange เพลงของพวกเราใหม่พอสมควรเลยครับ แล้วก็แล้วก็อ่าเพลงช้ามาทำเป็นเพลงเร็ว เพลงเร็วมาทำเป็นเพลงกลาง
มาทำเพลงช้า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีการ arrange เพลงใหม่หมดเลย
มาทำเป็นแจ๊สมาทำครั้งนี้เอ่อทุกคนอาจจะได้เห็น Soul After Six ที่เล่นเพลงโซลแต่หันไปนำเสนอเพลงแจ๊สบ้างเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีมีความหลากหลายมากๆครับแล้วแล้วแล้วแขกรับเชิญของพวกเรานี่คือคือเป็น
อืม โอ้โห
ถือว่าเป็นเป็นตำนานของของการร้องเพลงแบบดีว่า
แต่เขายังไม่แก่นะเป็นตำนานแล้วเหรอ
เป็นได
ทำทำไมทำไม
้
น้องเขายังเป็นน้องเราอยู่เลยนะ
คิดว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นตำนานเป็น
ใช่เพราะเพราะอ่าผมดูที่เนื้อเสียง
ครับ
ดูที่เนื้อเสียงดูที่พลังเสียง
อืม
นะครับ คิดคิดว่าคิดว่า
ก็ถือว่าเป็นดีว่าคนหนึ่งเป็นเป็นเป็นดีว่าคนหนึ่งสำหรับ่สำหรับวงการเพลงไทยที่เป็นนักร้องหญิงนะครับแล้วก็ผมว่านกอะเขามีพลังที่เขาจะแบบ
อ่า ใช อืม
เขาจะถ่ายทอดอะเพราะดนตรีโซลอย่างที่ผมบอกดนตรีโซลมันคือดนตรีของของจิตวิญญาณ
ครับ ครับ
ทุกทุกนักเครื่องดนตรีที่เล่นมันเล่นออกมาแบบจากข้างในของเราจริงๆอะครับมันเพราะฉะนั้นมันน่าจะส่งเสริมกันแล้วมันน่าจะไปด้วยกันแบบโคตรสนุกเลยอะอ่าครับ
จะมีสักเพลงของ Soul After Six ที่ให้พี่นกร้อง
อ๋อมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับมีแน่นอนไม่ใช่เพลงเดียวด้วย
มีแน่นอนครับไม่ใช่เพลงเดียวด้วย
อ๋อ
อ่าไม่บอกบอกแค่นี้
ครับ
ให้น้องคุณน้องครับเป็นไงฮะกับการคอนเสิร์ตครั้งนี้กับการเป็น guest รับเชิญพิเศษ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่านกกับ พี่ๆ Soul After Six เนี่ยไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นแฟนแฟนเพลงเขาอยู่แล้ว
อ่า
อ่าฮะ
คือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยต่อให้นกจะเป็นแค่ผู้ชม หรือว่าเป็นแขกรับเชิญยังไงนกต้องมาคอนเสิร์ตนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ
อ่าฮะ
อย่างอย่างที่พี่ๆสองคนบอกไปนะคะว่าเพลงโซลมันมาจากจิตวิญญาณเนาะมันคือมันคือการที่นักดนตรีได้เก่งๆของประเทศนี้ค่ะได้มารวมตัวกันครั้งนี้นกคิดว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะคะ อย่างที่พี่บอกไปว่าคอนเสิร์ตเพลงโซลอ่ะต้องมาฟังสด
อืม
ถึงจะถึงจะแบบว่าถึงถึงใจนะคะโดยเฉพาะโดยเฉพาะที่เรามีสถานที่ที่แบบครบเครื่องขนาดนี้นะคะ
อืม
ไฟแสงสีเสียงเนี่ยคือความขนลุกของคอนเสิร์ตมันจะอยู่ที่ตอนที่มาดูสดเนี่ยแหละค่ะ
ที่ที่เราเล่นไม่ใช่ห้องนี้นะครับอยู่ชั้น
ค่ะ
จะเป็นหอข้างบน
บนนะครับ ครับ
ใช่
ความตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าห่างมาจากเวทีใหญ่หกปีเลย
ตื่นเต้นไหม
ก็ ทุกครั้งที่เล่นตื่นเต้นหมดอะครับตื่นเต้นหมดแต่ว่า ในความตื่นเต้นเราก็เราก็โตขึ้นเนาะเราก็แบบโตจากเด็กๆขึ้นมาแล้วอะเป็นแบบเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ในความตื่นเต้นมันก็มันก็ ปนไปด้วยแบบความเขาเรียกว่าอะไรอะความความอยากอะ อยากเล่นอยากเจออยาก อยากออกไปใช่ใช่ใช่อยากนำเสนอคือ
นำนำเสนอ นะครับ
คือผมอะ เอ่อค่อนข้างที่จะผูกพันกับ Soul After Six ไม่ใช่ค่อนข้างแหละผมผูกพันเพราะว่าผมเคยพูดกับปองเสมอว่า ของของพี่ปึ่งด้วยก็ตามที่ที่พี่ปึ่งเกษียณออกไปแล้วบอกว่า Soul After Six มันไม่ใช่วงดนตรีสำหรับผมหรอกมันคือครอบครัว นะครับสำหรับผม Soul After Six คือครอบครัวปองก็คือครอบครัวของผมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราได้แบบเล่นดนตรีกับครอบครัวเราอะ รวมทั้งพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับมันมันแบบมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับผมมันเหมือนแบบผมได้ไปชาร์จแบตอะได้ไปเติมพลังชีวิตตัวเองถ้าพรุ่งนี้กูจะต้องจากโลกนี้ไปฉันก็ไปอย่างสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันมีความสุขแล้วครับ อืม
ก็
พี่บอก
ก็
ฮะ
ตื่นตื่นตื่น
อ่าก็ก็ตื่นเต้นครับเอาเอาจริงๆเอาเอาจริงๆตื่นเต้นแต่ว่าแต่ว่าเอ่อหน้าหน้าที่ของผมมันจะเป็นมันผมจะพยายามเรียบเรียงเพลงให้ดีที่สุดด้วยนะครับนะครับเราก็ทำในส่วนของหน้าบ้านและหลังบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆทุกคนก็ทำในส่วนของหน้าบ้านหลังบ้านแหละแต่เพียง
อืม ปองจะเหนื่อยสุด
แต่ว่าก็ก็ คือดนตรีโซอ่ะผมพูดกับพี่บิ๊กอยู่เสมอว่ามันเหมือนการเล่นโยคะ
อืม
มันเหมือนไม่เหนื่อยแต่พอทำเสร็จแล้วมันเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นความเหนื่อยที่มันมีความสุขนะครับ
อืม
อย่างอย่างมันมีหลายเพลงมากของโซลสิเราจะเลือก line up เพลงไงฮะในการนำมานำมาเสิร์ฟนำมาเสิร์ฟ
ก่อนอื่นต้อง list ก่อนครับหมดหมดแทบหมดหน้ากระดาษเลยครับเพราะว่าเยอะจริงๆ Soul After Six เนี่ยนะครับเป็นวงที่มีเพลงของตัวเองเยอะเพราะว่าออกมาแล้วถึงสองอัลบั้มคือยี่สิบเพลงแล้วก็เป็นอัลบั้มที่
อือฮะ
cover อีกสิบเพลงเพราะฉะนั้นในสามสิบเพลงเนี่ยเราสามารถหยิบมาเล่นได้หมด
อ่าฮะ
ถ้าถ้าคุยเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะไรทำนองนี้เนาะแล้วยังมีเพลงของน้องนกอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
อืม
ก็ต้องคัดมาครับ
อืม
หัวกะทิ
อ่าฮะ
นะครับหางเราไม่เอาครับผมประมาณนั้นครับ
อ่า หลายปีแล้วคิดจะทำเพลงใหม่สักเพลงไหมฮะถือว่า
มีครับตอนนี้มีอยู่มีอยู่ห้าเพลงแล้วครับ
คอนเสิร์ต อืมคิดว่าเอามาโชว์
เนี่ยเนี่ย
แต่ว่า
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย
อ๋อไม่อาอาจอาจจะเป็นอาจจะเป็น
เออ
demo ที่แบบสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะเข้าห้องอัดมะรืนนี้ก็ยังได้แต่เพียงแต่ว่าจริงไหมอ่ะ
โอ้โห จริงจริงเหรอวะ
ได้ได้ผมว่าได้ผมว่าได้ได้ได้ครับ
เอาเหรอ เอาเหรออ่าอ่าอ่า
อันนี้มีการพูดคุยกัน
<laughs> ก็แต่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าการการที่เราจะทำเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องมานั่งคิดอีก เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้ว Soul After Six Original คือมี สาม คน
อืม
แล้วก็พี่ชายของผมนะฮะเป็นพี่ชายแท้ๆเขาจบการศึกษาไป ประกาศจบกันครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเราซ้อมดนตรีกันตลอด
เหมือนตั้งไข่ใหม่
แล้ว ใช่เราหา member คนใหม่แล้วแล้วเราได้มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็เราเปลี่ยนนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยอ่าซ้อมมาครึ่งปีช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พร้อมที่สุดแล้วครับ
อืม
อืม
ครับ
ก็คือเรียกได้ว่าตั้งแต่ตอนที่เขาติดต่อไปคือเราก็ตัดสินใจ เซ็กนี่ทันทีเลย
ชื่อชื่อน้องนกจะมา
ที่โน่น
มาแรก ๆ เลยแล้วก็แล้วก็ชื่อชื่อของผู้จัดเวลาโทรมาเนี่ยเราเราตบปากรับคำเลยว่า
เลย
เรารู้ว่าเป็นที่นี่ที่นี่เครื่องเสียงดีมากนะครับ
อ่าฮะ
มัน
เครื่องเสียงดีมาก
มันไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธเลยครับมี
ครับ
ๆครับ
แต่แบบยินดีและดีใจครับ
นักดนตรีต้องอยากเล่นฮอลล์ที่เสียงดีถูกไหมครับ
อืม
อ่า
อืมแต่ตรงนี้มีผลต่อการตัดสินใจมาก ๆ เลยนะครับ
ก็คือเดี๋ยว
ใช่ใช่
อ่าสุดท้ายแล้วให้ฝาก
เดี๋ยวฝาก
อ่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้กันเลยฮะจะ
ก็ ในนามของ Phoenix นะครับ เราก็ภูมิใจแล้วก็ยินดีนะครับ แล้วก็ทาง Soul After Six เนี่ยก็เป็นคอนเสิร์ตศิลปินไทยวงแรกนะครับ เราอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาฟังเพลงเพราะๆซึ่งทางนี้บอกว่า
ครับ
ต้องฟังสดนะครับ ซึ่งฮอลเราเนี่ยเรามั่นใจระบบแสงสีเสียงดีมาก ดีมากจริงๆ เราใช้งบประมาณไปเป็นร้อยล้านกว่าบาทเลยนะครับ ในการทำแล้วก็อยากจะให้การกลับมาครั้งนี้ในการเล่นคอนเสิร์ตนะฮะ ให้ประสบการณ์ดีๆกับแฟนๆเพลงของ Soul After Six นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับทุกคนครับ
กดบัตรได้ที่ไหนยังไงจำหน่ายบัตรวันไหนอะไรยังไงฮะ
ก็
ไทย
ก็
เชิญนะ
ทิเก็ตเมเจอร์ครับจำหน่ายแล้วนะครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ ก็เริ่มจำหน่ายแล้วครับเข้าลองเข้าไปกดดูที่นั่งได้ครับ
ครับ
ครับผม
ฝากติดตามเพจอะไรได้ไหมครับช่วยโปรโมท
เอ่อ เพจของ Soul After Six ได้ครับ ก็คือเป็น Soul After Six นะครับเอ่อ search ใน Facebook ได้เลยครับนะครับ เราก็จะพยายามอัปเดต รวมถึงอัปเดตเรื่องคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย การซ้อมการซ้อม
อืม
ยังยังไงอ่ามีภาพเบื้องหลังให้ดู
อะไรเป็นเป็นอะไรยังไงเราก็จะเราก็จะใช่ครับ มีภาพเบื้องหลังแน่นอนครับครับผม
คุณอัศวินมีจะฝากอะไรการติดตามเพจทางโซเชียลออนไลน์ของทาง
ก็เดี๋ยวอย่างนี้นะฮะเพิ่งคิดเร็วๆเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะมีบัตรเข้าไปแจกให้ในเพจของ Soul After Six นะครับ ก็เดี๋ยวแจกอยู่เรื่อยๆ จะได้ตามกันเรื่อยๆนะครับ จะได้แบบช่วยกันแชร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูจริงๆ เพราะว่าแฟนคลับของ Soul After Six เองเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือเพจเพจ Phoenix Food Wholesale ซึ่งอันนี้เป็นเพจหลักของ Phoenix นะครับ เราก็จะมีเดี๋ยวมีบัตรไปแจกให้กับแฟนคลับนะครับผมครับ
คืองานนี้เรียกว่าเอางานนี้เอากำไรมาคืน
สุดท้ายครับออน
ใช่ครับ คือจริงๆเนี่ย ฟินิกเราเนี่ยเราทำ Grand Ballroom เพื่อเอาไว้จัดคอนเสิร์ต
ขึ้นไป
เดือนละครั้งเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามี plan ตลอดเลยที่จะมีคอนเสิร์ตออกมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอเปิดแค่ของ Soul After Six ก่อน แล้วเดี๋ยว หลังจากนี้มันก็จะมีติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณนะ
สุดท้ายฮะอ้อนๆหน่อยนะข่าวดีข่าวดีของคอนเสิร์ตแฟนเพจมองมองกล้องได้เลยฮะ
อ่าข่าวดีของคอนเสิร์ตคือจะได้ฟัง Soul After Six ที่ ที่เอ่อ เอาใหม่ไหมครับ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
ผมว่าพี่บิ๊กพูดเดี๋ยว
เอา
อ่าพี่บิ๊กพูดเดี๋ยว
มองกล้องเลยครับ
center พอดี center พอดีมาอ่ะอ่ะ
ข่าวดีอะไรนะฮะ
เป็นข่าวดีนะไม่ใช่ข่าวร้าย
อ๋อ
อ๋อ
โอเคอ่าอ่าอ่าพี่เรียงเรียงเรียง
อ๋ออ๋ออ๋อ ถ้างั้นตอนตัดก็ต้องไปตัดมุกเมื่อกี้ด้วยสิเดี๋ยวคนดูไม่
ใช่
get เดี๋ยวหาว่าผมบ้านะ
มองกล้องเลยครับ
โอเค ก็ ก็ข่าวดีนะครับเอ่อ Soul After Six เราจะกลับมาเล่นดนตรีกันอีกครั้งนะครับ คือตอนแรก อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวยาวเนี่ย คือตอนแรกตอนแรกมีสมาชิกท่านหนึ่งเกษียณไปนะครับ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราสองคนต้องคิดกันต่อว่าเราจะเอายังไงกันดี เราจะหยุดหรือว่าเราจะไปกันต่อนะครับ ซึ่งพี่ปึ่งที่เกษียณไปเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้อยากให้ผมกับปองหยุดด้วยเหตุผลว่าเขาเกษียณออกไปเขาอยากเห็น
ใช่
Soul After Six เติบโตไปเรื่อยๆ ผมกับปิงปองก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้างั้นเราไปกันต่อ และนี่ก็คือข่าวดีของพวกผมที่เราตัดสินใจว่าเราจะไปกันต่อแล้วเราก็ดีใจมากแล้วเราก็อยาก ส่งความดีใจนี้นะครับ ส่งความยินดีนี้ถึงทุกๆคน ถ้าว่างมาดูกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ มาร่วมไปกับ Soul After Six Generation ที่ สอง ก็แล้วกันนะครับ หวังว่ามันคงถูกใจแล้วก็ผมรับรองว่ามันยังสนุกเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณครั
ครับขอบคุณนะครับ ฝากด้วยนะครับ
บ
insert
ครับ
ขอ insert ภาพนิ่งขอบคุณทุกคนครับขอเก็บ insert ครับ
เนี่ยเราโยนเก่งนะเราเนี่ย
คุยอะไรกันนะฮะโยนเก่ง
ผมว่าเอาเอาชัวร์ๆผมโยนให้พี่ก่อนดีกว่า
ข่าวดีที่จะมีเพลงข่าวร้ายใช่ไหมครับ
ครับ
เนาะ
มีครับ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 
อ๋อลืมลืมพูดลืมพูด
เดี๋ยว